ฮอด บ้านแล้วข่อยไปกินยำขนมจีนขนมจีนเท่าที่มีเพราะมื้ออื่นกลับสต็อกโฮมแล้วข่อยหิวคัก ข่อยสิตายนะมัน อาหารฝรั่งข่อยกินเมื่อคืนจะแม่นข่อยปุ่นข่อยแม่นข่อยตาย อาหารสาธุเพิ่นปู่กับย่าก็อยากให้กินแต่ของดีๆเฮาเลยกินบ่ได้ท้องกินได้อยู่ค่ะเพราะกินแล้วบัดนี้มันเกิดการตีขึ้นไหม นอนอยู่กับฝันเห็นแต่ขนมเส้นกับตำบักกัวโอ๊ย อืม ภายใกล้หลายเห็นหน้าเจ้าของย่านตกใจปัน ปอบกินเขา กินอุบาทซาบซัวต่อ เสียบ อืม อืม ข้าวเฮ็ดเปล่าเฮ็ดหิวไหม ถั่วเอาหน่อย หนักถั่วอย่างมันไม่ใช่เวลาแนะนำถั่ววันนี้เวลากิน ยายนี่เอ๋ย ข่อยมาเที่ยว ผู้ลงคนบ่รู้จักว่าข่อยมาเที่ยว แต่ข่อยมาเที่ยวแน่เนาะ ข่อยมาฮอลิเดย์กับครอบครัวข่อยก็สิข่อยกินแต่ตำบักกัวล่ะ อืม
ที่
อืม รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวป้าป้ามา
แม่แม่
อืม
ก็จะจริงจริงอันนี้
อืม เอาออกกินได้ อืม รอแป๊บนึง มึงจะกินเหรอ ไม่กิน อืม
มันเป็นไม่ไก่
อืม ดูป๊าป๊าซื้อพิซซ่ามาจัง อืม อยู่กับยา แล้วมาม่า five minutes five minutes เปิดประตูให้ป๊าป๊า ป๊าซื้อพิซซ่ามาแล้ว ที่จะคอยบอกละกะมาใหม่ๆข่อยไปอยู่สวีเดนใหม่ๆอยู่เมืองไทยเขาก็บ่กินใส่มือแสบคักปานนี้ บัดทีนี้แม่พอมาอยู่เมืองนอกมันบ่อยากกินใส่ซ้อนมันอยากกินแบบบ้านนอกเขามันเลยกลายเป็นกินใส่มือเลยติด โหยหา โหยหาความ เป็นบ้านนอก เอาลูก นี่ มันเลยติดจ้ะติด แล้วติดกินจับจังซี่กะเข้าปากบ่ได้คือกัน กินกิน เนี่ยเนี่ย เอาลูกเดี๋ยว ให้แม่กินนะกวน
Jag tycker det luktar bajs.
ย่ามามาไปไม่นุ ที่มินุที่มินุ
Vad gjorde du?
ป๊าป๊าไปซื้ออยู่ลูก
Vad är min mat?
Den kommer, pappa jag handlar.
อืม
Nej, inte handla.
ไปเชื่อป๊าป๊าหิวหิวสิมาแล้วนะ อืม เนื้อกระทิงอยู่ไหนเนื้อกระทิงอ่ะ เนื้อกระทิงอยู่ไหนคะ เอาเนื้อกระทิงแม่หมามากินหน่อยไป
มา
เนื้อกระทิงคอนคอน นั้นแตง ที่ป๊าป๊าหั่นไว้อ่ะ
Mamma kan se på mig.
ซื้อเนื้อกระทิงมากิน กิโลละสี่ร้อยคน อืม
Jag vill det. Mamma, jag vill det.
เนื้อกระทิงเลยจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ทุกคนไปเดินสกูตเตอร์ล่ะหมองโรงเรียนน่ะมันมีเนื้อกระทิงขายแถวๆบ้าน หมู่บ้านน่ะ ก็คือใส่กรอกแหนมอย่างบ้านเขาล่ะจังหวัดนั่นจังหวัดนี่แหละแต่อยู่นี่มันเป็นเนื้อกระทิง โอ้จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะโอ้ย นี่ยินลูกเขาบอกว่าพี่น้องโอเคโอเคโอเคค่ะ ไป โอเคพระยาค่ะเสด็จลูก
Mamma.
สิล่ะมีลูกมีเต่า บ้านบ้านเขา โอ้เสียบครับ ไป ไปกันจ้ะ ลูก ต้องอยู่นะ ไปลูกไป มันไม่กินตัว ไปลูก จัดการลูกกันไปลูกไป อืมอืม